วันนี้พาเอเต้มาเล่นบ้านลม ตอนนี้บ้านลมกำลัง เขาเรียกกำลังตั้งนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมง อะไรเหรอ นี่ถ่าย YouTube ก่อน เป็นยูทูบเบอร์ ครับ ก็มีเด็กๆมาเล่นละ ก็นี่ครับกำลัง ตั้งอยู่ อันนี้เราก็นั่งรอ บริเวณโต๊ะนี่ครับ มีโต๊ะนั่งรอ อยู่หน้าร้านค้าเนาะ หน้าร้านค้า อยู่ทางด้านท้าย อยู่บริเวณระหว่างสุขุมวิท36นะครับ เอ้ย26น่าจะ26นะ26กับ24ครับนี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเชลนะ อยู่พระโขนงเนาะ นี่ครับบ้านลม วันนี้วันหยุดนะครับเป็นวันอาทิตย์เนาะ โอเคครับผม เต้นี่ดื้อจังเลย อะไร ตื่นเต้นอะไร ไปดูที่ไปเดินดูรอบๆที่ปะ เริ่มเป่าลมแล้วครับ เริ่มนำลม เป่าเข้ามาในบ้านลมแล้วเนาะ เป็นขวัญใจของเด็กๆเลยครับ ตอนนี้ประมาณ4 โมง ประมาณ4 โมง 10 นาทีนะ ครับเริ่มเป่าละ อยู่ภายในบริเวณตลาดพระโขนงนะร้านค้าก็ ทยอยเปิดกันเกือบจะทุกร้านแล้วนะครับ นี่ครับก็เริ่มเปิดกันแล้วมันเป็น ตลาดเล็กๆนะครับ นี่เต้นั่งรออยู่นะครับ เนี่ยตลาดเริ่มเปิดแล้วเนาะ โอเคครับผม
ขายรองเท้า
ขายรองเท้า ครับเปิดแล้วครับผม เดี๋ยวเรารอให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันสมบูรณ์นะครับ
ว่าอันนี้คืออะไร
ครับ โอ้ มันจงพองขึ้น พองขึ้น ดูนะมันจะพองขึ้น พองขึ้น โอ้
ขอให้สิ
เพียง
ขอให้มันเร็วๆสิ
ครับ เครื่องเป่าลมเป่าแล้วครับ ตอนนี้เขากำลังทยอย ลมกำลังทยอยเข้าไปข้างในนะครับ บ้านลมนะ วันนี้เป็นวันหยุดนะ เป็นวันอาทิตย์ ตาเต้ชอบเล่นใช่ไหม เหมาเล่นให้มันมืดเลยใช่ไหมวันเนี้ย เล่นจนกว่าแม่เอ๋จะเลิกงานแล้วมาหาที่นี่เลยใช่ไหม โอเค ทิ้งให้ตาเต้เล่นอยู่ที่นี่แล้วพ่อวิทย์ไปรับแม่เอ๋มา โอเคไหม <laughs> อยู่คนเดียวได้ใช่ไหม เล่นคนเดียวได้ใช่ไหม ฮะ
มีกี่คนน่ะ
เล่นเหนื่อยแน่ครับถ้าเล่นอย่างนี้
มีแค่กี่คนน่ะ
เยอะเลยหลายคนเลย เดี๋ยวเด็กๆก็มาเล่นกันเยอะเดี๋ยวแดดก็หมดเดี๋ยวมันจะล่ม
ไม่เอา
ๆยิ่งล่มๆแดดยิ่ง
พวิท
เด็กๆยิ่งเยอะเลย
ไม่เอาถึงตอน มืด เกือบมืดไม่เอานะไม่จนไม่ให้ไม่เอก
เริ่มฟองขึ้นแล้วนะครับ
กลับบ้านตอน เกือบ
นี่ครับ รูปร่างก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับนี่เอเต้ อยากจะเล่นเต็มทีแล้ว โอเค ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเขาเรียกอะไรนะตาเต้
บ้านลม
บ้านลมบ้านลมมีชื่อไหมชื่อบ้านลมเฉยๆเหรอ นะชื่ออะไร
ไม่
บ้านลม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาจะมันมีฝุ่นเดี๋ยวเจ้าของก็จะเช็ดฝุ่น โอเคครับ ตอนนี้กำลังเติมลมครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วอุ้ยตัวอะไรอยู่ข้างบนสูงสุดเลย โอ้มีอุลตร้าแมนด้วย
เอามาอยู่
แล้วก็จะมีโอมเพียงขึ้นมานั่นขึ้นมาเลย โอมเพียงขึ้นมาตรงๆแมวมาแล้วแมวขึ้นนำหน้าเลยครับอันนี้ใช่แมวไหม ชิกกะปูกิกะปูเหรอ
อะไรอ่ะ
ครับขึ้นมาแล้วครับดูไอ้ตัวนั้นเขียวๆนั่นขึ้นมาแล้วครับ วงแหวนอะไรนะ เอ๊ เห็นไหมตาเต้ก็จะได้เล่นแล้ว เล่นจนมืดเลย เนี่ยลุงก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวลุงขึ้นไปตรวจเช็คก่อน เดี๋ยวใจเย็นๆระวังรถ นั่นลุงก็ไปก่อน ตาเต้ขึ้นไปเล่นข้างบนเลยนะ ขึ้นไปสไลด์ข้างบนเลยใช่ไหม เสร็จแล้วโอ้ สูงมากเลย
ไปเยอะดิ
มันสูงมากเลย
เอาไปละ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิอย่าเพิ่ง ยังไม่เปิดเลย เอเต้รอเล่นแล้ว รอเล่นอยู่นะ โอเคนะครับ นู่นน่ะไปเล่นนู่นละนู่นน่ะ นู่นน่ะไปเล่นละน่ะ นู่นน่ะไปละ คนแรกเลย แดดยังจ้าอยู่เลยครับ4 โมง นู่นน่ะเล่นคนแรกเลย นี่คนที่สองนี่ครับมารอเหมือนกัน แต่ทางเรานี่มารอ <laughs> นานละกว่าจะได้เล่น ไป เด็กเริ่มมาแล้ว เด็กเริ่มมารอแล้วมารอเล่น ถ่ายไกลๆก็ยังเต็มจออยู่นะครับก็ใหญ่อยู่ อันนี้เหมาเล่นนะครับราคา80 บาทนะ ถ้าเล่นเป็นรอบๆก็น่าจะอยู่ประมาณ30 บาท ชั่วโมงหนึ่งนี่เหมาเป็นรอบเนาะ แต่ของเราเนี่ย นานๆมาเล่นทีให้เหมาเล่นเลย เหมาเล่นนี้หมายถึงจนเขาปิดร้านเลยครับแต่เรายังไงเราก็กลับก่อนเพราะว่าต้องนอนเร็วพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะครับ ไปไหนละ ไอ้ตัวเล็กเสื้อม่วงไปไหนละ กลัวเด็กโตจะแกล้งจริงๆเลย ของเราไปไหนนู่นครับเจอละนู่น โอเคครับเดี๋ยวเราไปเก็บของก่อนเนาะ
Rồi chơi đi hả? Chơi đi hả?
นู่นครับไปนู่นละ นู่นลูกชาย อยู่บนยอด นู่นครับ ไหนละ โทรศัพท์ใหม่ครับเทสกล้องพอดีเลยครับ เล่น เดี๋ยวเรามานั่งรอดูเด็กๆข้างๆนี่ครับ นี่ครับโน่ เตเรา นู่นครับเสื้อม่วง ปล่อยพลังเต็มที่เลย 7 ขวบแล้วเนาะ เพื่อนเล่นอะวัยใกล้ๆกัน เดี๋ยวก็เริ่มมีเด็กๆมาเล่นนะครับ ตอนนี้เวลา 5 โมงจะครึ่งแล้ว เด็กๆเริ่มเยอะแล้วเนาะ ดู นะครับ เด็กๆเริ่มเยอะแล้ว ดูเอเต้ <laughs> นี่ครับเอเต้เราเสื้อสีม่วงเนี่ย อยู่ด้านหน้า เริ่มมอเตอร์ไซค์เริ่มจอด เด็กๆเริ่มเยอะแล้ว ผมนั่งรออยู่ตรงข้างๆนี้ครับ เตรียมน้ำดื่มเตรียมอะไรมาให้เขาด้วยเนาะ โอเค เป๊ปซี่มาด้วย เป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล2 ขวด โอเค ก็ตามวัยนะครับ สนุกตามวัย นี่ก็อยู่บ้านเฉยๆนะ เอาพลังงานมาใช้บ้างจะได้นอนหลับ